บ้านพี่น้องเอิ้นบักหอยหยังจ้ะ นี่ คอมเมนต์มาบอกแหน่จ้ะ มีคำถามมาอีกแล้วมื้อนี้ นี่ เบิ่งงามอีหลีจ้ะพี่น้อง ผักอีหญ้าบด ลาวปลูกสวนบักใหญ่เลยจ้ะ เก็บมาให้ถุงสอบปุ๋ยพุ้น <laughs> แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา อวบๆ บ่ขมจ้ะพี่น้อง ไผกินละขมมาเตะปากสาวปลาโลด สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินตำบักหอยจ้าพี่น้อง ตำหอยหนึ่งครกจุกๆ เลยจ้ะ พี่ เอา นี่ บ้านพี่น้องเอิ้นบักหอยหยังจ้ะ นี่ คอมเมนต์มาบอกแหน่จ้ะ มีคำถามมาอีกแล้วมื้อนี้ นี่ นี่จ้ะ บ้านสาวปลาเอิ้นบักหอยกาบกี้ หรือว่าหอยอีหยังพี่น้อง บ่อยากเว้า มันบ่สุภาพเนาะจ้ะ มาพร้อมกับข้าวปุ้นติ๋วหนึ่งจ้ะ กับผักกับอีหญ้าบดจ้ะพี่น้อง ผักกาดดอก มาพี่น้องมา อุ้ย คือบ่ได้เอาแนวมาใส่เปลือกมันเนาะบัดนี้ นี่พี่น้อง โอ้ย แมงวัน นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อวบๆ อีลุง ลุงเปียโนลาวเอามาให้ ลาวเอามาแต่ไสบุจ้ะ บักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง หอยพันข้าวปุ้น แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา สาวปลาอยากเว้า อยากเว้าซื่อบักหอย บ้านพี่น้องเอิ้นหยัง เอิ้นคือกันบ่จ๊ะ มีเอฟซีเนาะจ้ะ เพิ่นว่า กินไปโลดเจ้านะ เอ้า ก็สาวปลาบอกว่ามันบ่ขม มันบ่ขมอีหลีจ้ะพี่น้อง ผักกาดดอกอันนี้บ่แม่นผักกาดกระจ้อน อีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะ ต้นน้อยๆ อันนี้สิเป็นต้นอวบๆ บ่ขมจ้ะพี่น้อง ไผกินละขมมาเตะปากสาวปลาโลด หวาน คล้ายๆหอยแมลงภู่นั่นล่ะพี่น้อง คล้ายหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ แต่ว่าอันนี้สิเป็นหอยแมลงภู่อีสานนะจ๊ะ หวานอีหลีพี่น้อง สาวปลามีความรู้สึกว่ามันหวานกว่าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อีก มีแต่โตอวบๆ แต่ว่าถ้าเหม็นเขียวนี่ ว่าบ่ซ่าง เบิ่งงานอีหลีจ้ะพี่น้อง ผักอีหญ้าบด ลาวปลูกสวนบักใหญ่เลยจ้ะ เก็บมาให้ถุงสอบปุ๋ยพุ้น <laughs> หวาน แต่ว่าถ้าผู้เพิ่นบ่กินผัก เพิ่นก็สิว่าขมอยู่นั่นล่ะนะจ๊ะ ให้เอฟซีลางคนก็ฮักฮักสาวปลาเด้พี่น้อง มาอวยพรให้สาวปลาว่าติดคอตายนะแม่ฮะ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มาอวยพรให้กันนะจ๊ะพี่น้อง เห็นแล้วก็ชื่นใจตั๊วพี่น้อง <laughs> ใครก็บ่มีคนมาคอมเมนต์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวปุ้นเบิด ผัดก็แซ่บ ผัดใส่ผักโหระพาน่ะแหมพี่น้อง คล้ายๆ ผัดหอยลาย จวด อันนี้สายบัวน่าสิอีย่าหอมมั้งฝากมาให้ แต่เก่าเด้จ้ะ สาวปลาก็บ่ได้ถามอีย่าว่าของผู้ใด เห็นตั้งแต่ในถังน้ำแข็ง โอ้ ถืกใจหลายพี่น้อง ขอบพระคุณ FC หลายๆ เด้อจ้ะ เมนูมื้อนี้นี่ หอยกับอีลุงเอามาให้ อันนี้ผักกาด อันนี้ก็อีย่าบด ของอีย่าบด อันนี้น่าสิเป็นของย่าหอมจ้ะพี่น้อง เอ้า ดูดบ่ขึ้น ว้า พี่น้อง แซ่บอีหลี ลืม ผักอันนี้ ผักกันจอง พี่เพิ่นกับพี่เบนเอามา จักไปลักของไผบุมาให้ ว่ามาให้สาวปลาถ่ายคลิปไว้ ถืกใจปานหยัง แต่ก็บ่เข้าคุกนำเด้อจ้ะ เว้าเล่นจ้ะพี่น้อง <laughs> ลาวบ่ได้ลักมาหรอก ลาวขี้ตั๋วซื่อๆ เผ็ดส่วง มื้อนี้ใส่บักพริกแห้ง ป๊าดพี่น้อง แซ่บอีหลี เหลือตั้งแต่เปลือก เมนูนี้ก็แซ่บ พออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่ทันเคยลองไปลองเบิ่งจ้ะ ลองตำเบิ่ง ตำนัวๆ ซดน้ำปลาแดก ป๊าด สุดยอดเลยจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า